ครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาแนะนำนะครับ เครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียง ฟังในบ้านนะครับ ชุดนี้นะครับลูกค้านะครับส่งมาซ่อมนะครับเป็น เครื่องเสียง AJ นะครับ ไม่ทราบยี่ห้อไหนนะครับแต่ว่า ตัวนี้น่าจะ เคยโดนน้ำมานะครับเพราะว่า แผงวงจรนะครับมันช็อตนะครับ ช็อตแล้วก็ ไหม้หมดเลยครับข้างในครับ ตอนนี้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับเบื้องต้นก็ ตัวเสียก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าซ่อมก็คง ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับ อะไหล่นะครับที่ผมถอดออกนะครับเป็น AJ นะครับ 2.1 Channel นะครับ Subwoofer วงจรไหม้เกรียมเลยครับ ถามว่าซ่อมได้ไหมก็ซ่อมได้ครับแต่ว่า ลองสอบถามลูกค้าแล้วนะครับก็เรื่องค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า อะไหล่มัน เสียหายเยอะนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับ ทางลูกค้านะครับว่าให้ใส่เป็น บลูทูธรถยนต์ นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ 5.1 นะครับ ก็เสียงก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้พอสมควร ระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับยัดไส้เข้าไปเลยครับถอดไส้เก่าออกนะครับแล้วก็ ยัดบลูทูธ 5.0 เข้าไปแทนนะครับแล้วก็ทำซาวครอบใหม่นะครับสวยงามครับหล่อเหมือนเดิมครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ เล่นได้หลากหลายนะครับ ก็จะมีช่องเสียบไมค์นะครับ2ช่องนะครับ ปรับ Echo นะครับ Mix Volume แล้วก็จะมีในโหมดของ AUX นะครับแล้วก็ USB นะครับ ก็ใส่ Memory นะครับ ก็บลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ใช้ได้ทั้งไฟ DC 12 โวลต์นะครับ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับแล้วก็ไฟ AC 220 โวลต์นะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด 2 ตัวตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับก็ต่อแต่สวิตช์ power นะครับ สวยงามครับหล่อเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ ขอเชื่อมต่อบลูทูธแป๊บนึงครับ ขออนุญาตเปิดเป็นเพลงแนวแดนๆหน่อยนะครับเพราะว่า มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เล่นงานนะครับ <laughs> อันนี้เร่งแค่หน่อยเดียวนะครับประมาณ8 โมงครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังเร่งได้อีกอยู่นะครับ เร่งได้อีกเยอะครับตัวนี้เปิดแค่ประมาณ8 โมงนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ ทักแชท add ไลน์นะครับ เข้ามาสอบถาม ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ผมจะ Copy ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูได้เลยครับ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 095-010-6877 ครับ 095-010-6877 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามารับชมคลิปวิดีโอ จากต้นจนจบนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณมากครับ